ไปก่อนนะ
เอาไปลงตัวกันเลย
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
ทำไมรถเสียสตาร์ทไม่ติด
เอาคันนั้นมีสิทธิ์แล้วไปก่อนนะ
เป็นยังไงครับข้างหลัง
ไม่ค่อยไป สนุกสามคนพอดีเลยอ่ะ
โอ้เอาเร็วสุดเลยสนิวะ
เอาฟอสไปไหนลูก
ไอฟอร์ดอยู่คันนั้นครับ
เหรอ ให้เราขับเองเอง้
โอ
ค่อยไป ฝึกไว้
กี่บาทไม่รู้
ไม่รู้
สองร้อยยี่สิบไปกลับ
เออ
ฮะ
สองร้อยยี่สิบ
ไปกลับ
อ๋อ
อืมไปกลับตอนไหนก็กลับเองเอารถมาคืนแม่จ่ายว่ะ
ต้องไปต้องกลับ <laughs> ทางแคบห้ามเข้า โอ้ โอ้รถสวน <laughs>
ความจริงเขาก็ให้มาได้อยู่แล้วแต่ก็เอาเงิน
โอ้อยู่ในป่าอ้อย
ทางปักกว้าง โอ้เนาะ
เด็กน้อย
ก็ไม่ให้เข้า
เออเขาไม่เข้าเฉย เป็นชุมชนเนาะ
อืม <laughs>
อันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
ไปตัดอ้อยครับ
อ๋อโอเคนะครับเด็กๆเตรียมพร้อมตัดอ้อยวันนี้ อ้อยเรากำลังสวยงาม
ชุดตัดอ้อยชุดตัดอ้อย <laughs> โอ้
ดูพ่อยะ
โอ้อะไรเนี่ย โบกอะไร โบกมือบายบายเหรอ
โอ้พ่อยะนั่งไม่ได้พ่อยะตูดใหญ่พ่อยะบิ๊กแอส
ขึ้นหลังคา โอ้
โอ้
เหมือนแรงงานมาตัดอ้อย
โอ้วิวสวยมาก
วิวสวยไหมครับ
วิวสวยครับวิวสวย
เดี๋ยวผมจะปลูกอ้อยต่อ
ไป ยางมากกับไก่อยู่เลยนี่ <laughs> อันนี้เป็นรถ ขบวน ไหนล่ะจุด
อ๋อเราจะจอดถ่ายรูปตัวนี้ก่อนเหรอหรือยังไง
ไปทางในก่อนจะออกมาบ่ไม่ยังไงวะ กาแฟตรงไหนอ่ะ ข้างในนู่น
ใช่ไหม
ห้ามพูดทางในพูด
ตอนนี้เหรอ
นู่นครับกับ อ๋ออ๋อโอเค
อาจารย์แล้วสิ่งเหรอ
ค่าดันไฟครับ <laughs> มาถึงแล้วครับไม่รู้ที่ไหนตอนนี้
ทุ่งนากาแฟหรือเปล่า
มาทำอะไร สนุกไหม
ตอนกลับมานั่งกับเราเปล่า ขอขับได้เปล่า
<laughs>
มีบันไดด้วย